ก็หลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะฮะ ยายโสเจียตาเนี่ยโฆษกกลาโหมก็ออกมาแจ้งสถานการณ์ให้ สื่อมวลชนในประเทศทราบบอกว่า
ครับ
กองทัพไทยเนี่ยได้ยิงเปิดฉากยิงพลเรือนชาวกัมพูชาที่หมู่บ้านเปยจันเนี่ยนะฮะ
อืม
เตียบันเตียนเมนเจยเนี่ยบอกพลเรือนได้รับบาดเจ็บ5รายเสียชีวิตไป1รายชื่ออะไรก็ไม่บอกชื่อแท้
ครับ
นะแล้วก็บอกว่าการโจมตีครั้งนี้เกิดจากหลังจากกองทัพไทยได้ดำเนินการยั่วยุนี่มากล่าวหาเรายั่วยุด้วยนะ
อืม ครับ
ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาโดยมีเจตนาที่จะให้เกิดการปะทะกันหลังจากนั้นกระทรวงกลาโหมแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาก็ประณามการกระทำของไทยบอกว่าเป็นการทำที่โหดร้ายและไร้มนุษยธรรมยิงปืนขึ้นฟ้าเนี่ยนะมึง
ครับ อืม
นะแล้วก็บอกว่าเนี่ยถือเป็นการละเมิดปฏิญญาร่วมว่าด้วยข้อตกลงสันติภาพกัมพูชาไทยที่เซ็นกันไปที่กัวลาลัมเปอร์มีทรัมป์มีอันวามาเป็นสักขีพยานเรียกร้องให้ประชาคมระหว่างประเทศประณามไทยอย่างรุนแรงว่าละเมิดปฏิญญาว่าด้วยข้อตกลงไปสู่สันติภาพกัมพูชาไทยและมีการกระทำผิดกฎหมายซ้ำแล้วซ้ำเล่าของไทย
อืม อืมอืม
เรียกร้องให้ไทยต้องรับผิดชอบต่อการละเมิดที่เห็นได้ชัดอย่าง ชัดเหล่านี้และขอให้ยุติการสู้รบทั้งหมดที่คุกคามสันติภาพและเสถียรภาพของภูมิภาค
ครับ
นะแล้วก็ปล่อยข่าวว่าโดยสรุปบอกว่าเรายิงก่อน
อืม
ทางคุณนิกรเดชพลางกูลอธิบดีกรมสารนิเทศโฆษกกระทรวงต่างประเทศก็ จะตอบโต้กลับ
ไม่ได้ประท้วงประณามก่อนเลยอา
แล้วก็บอกว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายเริ่มใช้อาวุธปืนยิงเข้ามาฝั่งไทยในพื้นที่ชายแดนบ้านหนองยะแก้วเนี่ยฝ่ายไทยก็เข้าแนวกำบังแล้วก็ยิงแจ้งเตือนไปก็ยิงขึ้นฟ้ายิงอะไรไปตามกฎใช้กำลังเหตุการณ์ทั้งหมดแค่10
อืม
นาทีก็สงบลงไม่มีใครบาดเจ็บเสียชีวิตสักหน่อย
อืม อืม
เพราะนั้นเราขอประณามการกระทำของกัมพูชาที่ใช้พลเรือนเป็นโล่มนุษย์นะฮะ
ครับ
ก็ตอบโต้กันไป พอกลางดึกไปถึงนู่นแล้วไปถึง
คือครับ คือ
ข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติเลย
ครับ
นะฮะก็คือกัมพูชาส่งหนังสือไปเลยนะฮะแล้วก็อ้างว่าเราทำโหดร้ายขัดนู่นขัดนี่อะไรว่าไป นะแล้วก็เรียกร้องให้ยุติกิจกรรมทางทหารที่เป็นศัตรูทั้งหมดและรับรองความปลอดภัยของ
อืม
พลเรือนชาวกัมพูชาและให้สอบสวนอย่างอิสระและเป็นกลางลงโทษอาชญากรรมนี้
ครับ
ก็กูยิงขึ้นฟ้าสอบสวนอะไรวะแล้วก็ให้มีการดูแลการแพทย์และชดเชยแก่เหยื่อและครอบครัว
อืม อืม
นะฮะแล้วก็มีข้อเสนออีกมากมายแล้วก็สุดท้ายก็แถมว่าขอให้ปล่อยเชลยกัมพูชา18 นายโดยทันทีและไม่มีเงื่อนไข
อืม โอ้ ครับ
ประมาณนี้
ไอ้ตรงนี้แหละที่เป็นที่มาของคำว่าเขมรจัดฉากจุดไฟสงครามรอบใหม่ก็เนื่องมาจากก็เสียงปืนเริ่มต้นขึ้นจากฝั่งนู้น
ฮะ ฮะ
นะครับพอมีการยิงเตือน ก็เหมือนกับมีการเตรียมการไว้ไหมนะฮะไม่ผิดหรอกถ้าจะใช้คำว่าฉากใหญ่เขาไปลำดับเวลาเหตุเกิดประมาณสัก ก่อน4 โมงเล็กน้อยแต่นะผ่านไปประมาณ1 ชั่วโมงเศษเนี่ยนะผมเห็นใครเข้าไปลำดับเวลาเนี่ยก็ทางกัมพูชานะก็ส่งหนังสือนะไปถึง ข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ
อืม
ในขณะเดียวกันเนี่ยฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาก็โพสต์ Facebook ประนามไทยที่ทำให้ชาวบ้านเขาเจ็บ3แล้วก็ตาย1 แล้วก็อย่างที่พี่โก้บอกเมื่อสักครู่เรียกร้องให้เปิดการไต่สวนโดยให้ต่างชาติเข้าร่วม
อืม อืม
นะฮะแล้วก็ยังยืนยันว่าเขายังยึดมั่นตามแนวทางสันติภาพปฏิญญากัวลาลัมเปอร์ที่ได้ตกลงร่วมกันไว้นี่คือพอยิงเสร็จปั๊บนะครับก็ทำหนังสือร้อง
มันเตรียมไว้เลย
ก็ผมนึกบอกว่าพี่โก้จับตาดูให้ดีนะครับว่าหลังจากที่มุดเข้ามาวางระเบิดและเกิดเหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยมันจะต้องมีอะไรที่เป็นช็อต2ตามมา
ครับ
ปรากฏว่าคนเขาก็ประเมินว่าเอ๊ะวางระเบิดด้านนี้แต่พออีกครั้งหนึ่งมาเปิด ทางด้าน หนองยาแก้วบ้านเปลือยจันทร์
อืม
นักวิเคราะห์เขาก็มองว่าไอ้ตรงเหตุที่มันเกิดระเบิดนั้นเนี่ยมันไม่มีชุมชนนะฮะมันเป็นที่ตั้งทหารและมีอะไรหย่อมนิดเดียวถ้ามาทางเปลือยจันทร์เนี่ย
อืม อ๋อมันจัดฉากไม่ได้
มันจัดฉากได้ง่ายแล้วก็จะทำให้มีประชาชนมาเป็นโล่กำบังอย่างที่กระทรวงการต่างประเทศเขาแถลงแล้วก็ตำหนิไปอันนี้คือมีเป็นช็อตเป็นฉากแล้วก็เตรียมการมาครับพี่โก้ครับ
อืมก็รับเป็นทอดๆอ่ะหลังเกิดเหตุการณ์โสเจียตาออกมาเจ็ดตกเย็นๆฮุนมาเน็ตก็ออกมาโพสต์ประณามไทย นะฮะแล้วก็อ้างว่ายังคงยึดมั่นแก้ไขปัญหาชายแดนด้วยสันติวิธี
อืม
ตามข้อตกลงแถลงการร่วม JD ที่กัวลาลัมเปอร์อะไรเนี่ยนะที่จะยุติความขัดแย้งนะแต่ทางคือตอนนี้ทางเราเนี่ยเราก็ออกมาในลักษณะนายกหนูนี่ก็ห้าวเป้งเลยนะ
ครับ ครับ
ก็บอกว่ายังไงก็จะร้องเพลง My Way นะ
อ๋ออีกแล้วเหรอ
ฮะแล้วก็
นะ
ไม่สนหน้าอินหน้าพรหมและไม่เกรงใจทรัมป์และไม่ ถ้าจะเอาภาษีมากดดันก็โนสนโนแคร์นะฮะก็เดี๋ยวเราอยู่ของเราเองก็ได้อะไรประมาณนั้นนะ
ดูเหมือนมีคนสะกิดนะคำพูดคำโตตรงนั้นเนี่ยมันดูเหมือนได้ใจแต่มันทำให้เป็นภาระของคนที่ทำหน้าที่ในการสื่อสาร
ฮะ ฮะ อืม มีคนเขาบอก นายกต้องไม่ใช้อารมณ์นายกต้องใช้สติอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ คือพูดแล้วได้ใจจริงอ่ะแต่มันระยะยาวเห็นว่ามันจะส่งผลต่อการเจรจาโดยเฉพาะคนที่เขามีหน้าที่อย่างที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่ครับ
แต่ดูทรงแล้วเนี่ยทางฝั่งไทยเราเนี่ยตอนนี้นอกเหนือจากเราก็ต้องเอาละก็ต้องมาชี้แจงแถลงไขว่าเรื่องราวเป็นยังไงมีการจัดฉากยังไงนั่นก็ส่วนหนึ่งนะ
ครับ
แต่ในแง่แผนปฏิบัติของเราเนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนจาก ถ้าฟังจากถ้อยคำที่ทางผบ.สูงสุดท่าน ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะฮะแล้วว่าหลังจากที่เราฉีก
ครับ
ปฏิญญาไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยตอนนี้เราก็จะเดินหน้า
อือฮึ
เรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดใน 13 พื้นที่นะพลเอกอุกฤษบุญตานนท์เนี่ยผบ.สูงสุดนี่ท่านก็บอกเลยบอกว่าเดิมเนี่ยเราเคยเสนอว่าเราจะเก็บกู้ทุ่นระเบิดใน 13 พื้นที่นะก็ประกอบด้วยในพื้นที่ของกองกำลังบุรพานะทั้งหมดเนี่ยกองทัพภาค
ครับ
1ก็ที่บ้านหนองจาน บ้านหนองยักแก้วบ้านเนินสมบูรณ์กองทัพภาค 2ก็กองกำลังสุรนารี 6 พื้นที่ก็คือช่องบกช่องอานม้า ที่อุบลช่องกลางช่องเหวปราสาทตาควายที่สุรินทร์แล้วก็บ้านสายโท10 ใต้ที่บุรีรัมย์นะแล้วก็มีที่จันทบุรีตราด4พื้นที่ก็คือบ้านตะกาง
อือฮึ
คลองม่วงบ้านชำรากแล้วก็บ้านโขดทรายที่คลองใหญ่
ครับ
ปรากฏว่าตอนเจรจากันดีๆกันอยู่ตอนที่พยายามจะทำไปสู่สันติภาพเนี่ย
อือฮึ
ทางกัมพูชานี่บอกว่าให้ทำนำร่องก่อน5พื้นที่
ครับ
คือที่บ้านสายโท10ใต้ที่บุรีรัมย์ที่ช่องเหวสุรินทร์ที่บ้านหนองจานบ้านหนองยะแก้วสระแก้ว
อือฮึ
แล้วก็ที่บ้านชำรากตราด
อือฮึครับ
แต่เอาเข้าจริงเนี่ยตอนนี้เราเก็บกู้ไปได้แค่4พื้นที่
อืม
ตอนนี้ก็ทางผบ.สูงสุดก็เลยบอกว่าเดี๋ยวลุย13พื้นที่แบบไม่สนแล้ว
ไม่ร่วมไม่เป็นไรเก็บเอง
ฮะ
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดแหลมเข้ามาก็เดี๋ยวเจอกัน
โอ้ ครับ ทีนี้ไปดูนายกนิดหนึ่งนะฮะเมื่อสักครู่นะครับที่บอกเอ๊ะแล้วนายกจะยังไงนะยังร้องเพลง
ฮะ นายกไม่อยู่แล้วสินายกตามเสด็จไปแล้ว
ยังร้องเพลง My Way Do it my way อะไรตรงนั้นน่ะที่จะทำแบบชั้นคนเขาก็เฝ้าติดตามดูว่าแบบชั้นแบบไหน
อืม
นะครับก็นายกเดินทางก็ไปภารกิจต่างประเทศนะครับก่อนขึ้นเครื่องวันนี้ช่วง สายๆก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้
ครับ
ก็นักข่าวเขาก็ถามเนี่ยนายกก็ไปหลายวันนะก็นายกบอกไม่มีปัญหาได้เปิดช่องทางการสื่อสารกับผู้ที่เกี่ยวข้องหรือรับผิดชอบต่อสถานการณ์ตลอด 24 ชั่วโมง
อืม
นะฮะทีนี้นะครับดูเหมือนนายกจะผ่อนคลายครับพี่โก้ครับนะนักข่าวเขาก็ถามว่าประเมินสถานการณ์ไว้อย่างไรบ้างเพราะตอนนี้มันเหมือนกับเข้าใกล้ที่จะมีการปะทะกันอีกรอบหนึ่ง
อืม
ก็นายกก็เพื่อที่จะให้ไม่ให้ตึงเครียดอ่ะ แม้หวังตั้งสงบจงเตรียมรบให้พร้อมสับ นะฮะใช้คำนี้เป็นคำตอบแทน
แกก็
นะฮะ
มิวสิกทุกวันนะ
นะเพราะมีคำสั่งสอนมาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วพร้อมกับยืนยันว่าได้ให้อำนาจทหารในการตัดสินใจตั้งแต่วันแรกที่มาเป็นนายกรัฐมนตรี
ตามเสด็จมีความ